สวัสดีครับผมกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รังสรรค์ทองทานะครับวันนี้จะพามาดูคณิตศาสตร์เบื้องหลังการบีบอัดสัญญาณเสียงนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำให้รู้จักอุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้ก่อนนะครับก็มีบอร์ด stereo encoder นะครับ แล้วก็มีออสซิโลสโคปนะครับ ที่จะแสดงสัญญาณเสียงนะครับตามปกติ นะครับ ข้างขวามือผมนะครับ ก็จะมีเครื่องเล่น CD นะครับวันนี้ผมใช้เครื่องเล่น CD ละ นะครับมีไฟล์เสียงอยู่3ไฟล์นะครับ1 2 3นะครับตามมาตรฐานกสทช.นะครับ ผมก็จะเริ่มเล่นไฟล์ที่1นะครับ สัญญาณเสียงนะครับที่เข้ามานะครับขาเข้าผมแสดงที่ช่องที่1นะครับ ช่องที่1อยู่ที่ข้างบนนะครับ สัญญาณเสียงที่ผ่านการบีบอัดนะครับก็จะไปแสดงที่ช่องที่2ที่อยู่ข้างล่าง นะครับ ตอนนี้สัญญาณเสียงผมเล่นไฟล์ที่1นะครับ เป็นเสียงที่ค่อนข้างจะเบานะครับยังไม่มีการบีบอัดสัญญาณนะครับ ที่ออสซิโลสโคปวัดได้นะครับ เป็น RMS วัดได้100มิลลิโวลต์ RMS นะครับ ขาเข้า ส่วนขาออกจะวัดได้200มิลลิโวลต์นะครับ RMS เพราะฉะนั้น gain ของวงจรขยายผมเนี่ย นะครับตอนที่ยังไม่มีการบีบอัดสัญญาณเนี่ย ก็ง่ายๆนะครับก็คือ2เท่า นะครับผมจะเล่นไฟล์ที่2นะครับ ไฟล์ ขาเข้านะครับก็จะโตขึ้นประมาณ4เท่า นะครับ จาก100ก็4เท่านะครับก็ประมาณ400มิลลิโวลต์นะครับขาออก แทนที่จะเป็นประมาณ800นะครับเขาโดนบีบอัดลงมาเหลือ371นะครับ มิลลิโวลต์นะครับ สังเกตนิดนึงนะครับการบีบอัดสัญญาณนะครับรูปคลื่นยังเป็นสายนะครับการบีบอัดไม่ใช่แค่ตัดยอดนะครับ จะต้องบีบมาทั้งรูปร่าง นะครับบีบมาทั้งหมดเลย นะครับเรายังต้องเห็นขาเข้าและขาออกเป็นรูปสายเหมือนกันอยู่นะครับ ผมจะลองปิด นะครับ การบีบอัดสัญญาณเสียงนะครับ ตัวนี้ปิดได้นะครับ ถ้าปิดนะครับสัญญาณเสียงขาออกผมก็จะค่อนข้างจะโตขึ้นนะครับ จากเมื่อกี้371นะครับไป700นะครับกลับมาเปิดให้ทำงานใหม่นะครับ ครับผม ก็กลับมาที่ประมาณ370กว่า นะครับ คราวนี้เราจะมาลองดูคณิตศาสตร์นะครับของการบีบอัดสัญญาณเสียงนะครับ จากเครื่องส่งวิทยุ FM นะครับ ตอนที่เราเล่นไฟล์ที่1นะครับ ขาออกเนี่ยนะครับ เราจะตั้งให้มันมี deviation อยู่ 40 กิโลเฮิรตซ์นะครับ เล่นไฟล์ที่2นะครับ deviation จะต้องไม่เกิน 75 กิโลเฮิรตซ์นี่คือตามมาตรฐานนะครับ แต่ตอนที่เราเปลี่ยนจากไฟล์ที่ 1 ไปไฟล์ที่2เนี่ยนะครับ ตามมาตรฐานไฟล์ 1 ไฟล์ 2เนี่ยนะครับ ไฟล์ 2 มันจะดังขึ้นอยู่ 4 เท่านะครับ หรือ 12 dB นะครับ ทาง amplitude นะครับ เพราะเราวัดเป็นโวลต์ไม่ได้วัด power นะครับ 12 dB คิดเป็น amplitude โตขึ้น 4 เท่านะครับ แต่ deviation นะครับ จะมากขึ้นได้แค่ 1.875 นะครับ ก็คือ 75 หารด้วย 40 จะเห็นว่าอัตราส่วนไม่เท่ากันนะครับ ขาเข้าโตขาออกมัน เล็กลง นะครับ เพราะมันจะต้องมีการบีบอัดจากตัวนี้ให้มาเป็นตัวนี้นะครับ เพราะอัตราส่วนการบีบอัด นะครับ เราก็หาได้ง่าย ๆนะครับ จากขาเข้านะครับ หารด้วยขาออกนะครับ 4 หารด้วย 1.875 ก็คือ 2.13 เท่านะครับ ตัวเลขตัวนี้คือเป้าหมายของเรานะครับ ที่เราจะต้องไปให้ได้ 2.13 เท่า นะครับ ในการบีบอัดสัญญาณเสียงนะครับ คราวนี้ไปดูในวงจรนะครับ จากเครื่องส่งวิทยุตัวเดิมนะครับ ไปดูข้างในเขานะครับ ข้างในเขาประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ สัญญาณเสียงที่เข้ามานะครับ จะต้องผ่านเข้า audio compressor นี่แหละครับ พระเอกของเราต้องมาช่วย ก่อนเอาเสียงเนี่ยไปใช้ทำงานอย่างอื่นนะครับ Compress เสร็จนะครับ ค่อยเอาไป Multiplex นะครับทำเป็น Stereo Multiplex จาก Multiplex เสร็จก็ค่อยไป Modulate แบบ FM นะครับ เพื่อส่งออกอากาศต่อไปนะครับ ตัวเลขคงจำได้นะครับ ตอนที่เราเล่นไฟล์1เนี่ย เข้า 100 นะครับ ออก 200มันของเรามี gain 2 เท่านะครับ วงจรคอมเพรสเซอร์เนี่ยตอนนั้นมี gain อยู่ 2 เท่า ตอนที่เราเล่นไฟล์ที่โตนะครับ ไฟล์ที่2เนี่ยคงจำได้นะครับ เข้า 397 ออก 371 นะครับ ตอนหลังเนี่ยจะเหลือ gain แค่นะครับ เอา 371 หารด้วย 397 นะครับ เหลือแค่ 0.934 เท่า นะครับ ดังนั้นนะครับจะเห็นว่ามันบีบลงนะครับจาก 2 เท่าเหลือ 0.934 นะครับซึ่งคิดแล้วนะครับ ก็คือ2หาร 0.934 ก็คือบีบอัดไป 2.14 เท่านะครับอันนี้เป็นวงจรของเรานะครับแต่คงจำได้สไลด์ก่อนหน้านี้เนี่ยเราต้องการก็คือ 2.13 นะครับแต่เราทำได้ 2.14 ก็เกินที่ต้องการขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็ เป็นเป้าหมายของเรานะครับแสดงว่าเราทำได้ตามเป้าหมายที่ต้องการแล้ว นะครับผมขอบคุณครับ